โคตรจะน่ากิน
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
ป้าสิป้า
เมื่อกี้ เห็นอยู่แวบ
ไปเจอบ้านบอทเจอบ้านบอท
อุ้ย
ๆนี่เราหวดไป2ที หวดไป3ทีไม่โดน
ทีนี้เจอบ้านบอทเล็กป่ะอาจจะได้น้ำมันสัก100อะไร 200
ตาย ที่ทำไมเรา
อุ้ยทีเดียวตายเลยคนนี้ที่บอกเลยว่าคนทีเดียวเท่านั้นขอแค่1ทีถ้วน
ไป
เราจะซัดในเองโอ้ยทำยังไงว่ามันมีพรสวรรค์วิ่งเร็วไว้เนี่ยอยากจะวิ่งมากเลย
เกินใส่รองเท้า
เอา กระบองปลาได้ไหมเนี่ย
บูทรองเท้าบูท
เอากระบองปลาเลยได้ไหมเนี่ย
บูท
โอ้โหล็อกหลบล็อกหลบ
อยาก
ล็อกหลบหรอล็อกหลบหรอคิดว่าขับรถมอไซค์ไง
เอ
ฮือ มอไซค์ใช่ไหมเด็กแว้นใช่ไหมเราเนี่ยเด็กแว้นใช่ไหม
ยดุเก
อย่างเงี้ยนักเลงมาล่ะ
ิน
ที่แอร์พอร์ตเขายังดุเดือดเลย
ไม่ไหวเลยเกเรเกิน
อยากขึ้นบ้านท่าเรือ
อุ้ย
ตั้งแอร์พอร์ตเนี่ย
มันจะสร้างบล็อกใส่พี่จะสร้างบล็อกใส่พี่เอาดิเอาดิ
ระวังโดนทับขานะ
เอาดิเอาดิเอาดิจะสร้างบล็อกเหรอจะสร้างบล็อกเหรอ
หรอ ไหนดูดิ
อุ้ย
พี่อยู่ตี้กับใครอ่ะน้านีปะ
วิ่งเวฟ ตีกันใช่
เดี๋ยวหนูขอแบบ
อุ้ย
อุ้ยเขา
เอาแล้วว่ะ
ตีกันอยู่ที่แอร์
โอ้ย หวดแล้วว่ะ หวดแล้วว่ะ
ตอนนี้ก็
หวดแล้วว่ะ
พอใจ
หวดแล้วว่ะ อุ้ยโดน
ทำไม่ไหว
ไปละ ไปละกูอยู่ไม่ได้ว่ะซ้าย อยู่ไม่ได้แล้วหัวใจแม่งใส่เกาะอุ้ยติดเย้ยไม่
เล่นบล็อกไปแล้ว
อย่าเล่นบล็อกใส่กู
คนเองเราจะเสี่ยง
อุ้ยตีโดนอุ้ยพี่โดนอีกแล้วพี่โดนอีกแล้วพี่จะวิ่งเข้าถนนพี่จะวิ่งเข้าถนนแน่จริงอ่ะมึงกับกูอ่ะมึงกับกูอ่ะเจอกันที่ถนน
หามัน เป็นเรื่องเป็นราวเลยเป็นเรื่องเป็นราว
อุ้ยจนได้ว่ะไฟเอ้ยแม่งเอาบล็อกกัน
เลย
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเริ่มต้นคลิปมาก็โดนเล่นก่อนเลยนะ <laughs> วางบล็อกใส่ ตอนนี้ผมก็มาลงต้นเซิร์ฟมาทุกคน ก็เดี๋ยวรอดูกันไปนะว่าจะเป็นยังไงต่อเซิร์ฟนี้ไม่รู้จะอยู่ได้นานหรือเปล่าแล้วก็ หายไปนานด้วยนะผมอ่ะเพิ่งจะมานะเพราะว่าเครื่องผมมีปัญหาส่งเคมมาเพิ่งจะได้เครื่องคืนก็เลยจะมีเพิ่งจะมีเครื่องมาตัดคลิปอะไรประมาณนี้ทุกคน ก็ต้องขออภัยด้วยนะในความล่าช้าน่าจะหายไปหลายวันอ่ะผมคิดว่ากว่าผมจะตัดเสร็จจากตรงนี้ก็น่าจะห่างจากคลิปล่าสุดสัก10 วันได้มั้งเดานะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะเซิร์ฟนี้เป็นไงอันนี้แค่เริ่มต้นนะทุกคน <laughs> โดนเขาเล่นก่อนเลย <laughs> โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูต่อกัน
ของอ่ะนี่
เฮ้ยมันอยู่ในบ้าน เอ้าทำอะไรทำอะไร อย่านิ่งอย่านิ่งอย่านิ่ง อย่านิ่ง อย่านิ่ง
เกมไม่เอาว่ะ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
อย่า อุ๊ยโอ้โหแม่งมีปืนพก
โอ้ยอย่า
<laughs> อย่านิ่งไงอะไรอย่านิ่ง <laughs>
อย่า นะคะอย่าเข้ามาค่ะ
สองคน
โอ้
แม่งเปิดประตูแล้วประเด็นมันไม่ติดล็อกเว้ยมันไม่ติดล็อกแกแล้วพี่ก็เปิดประตูผลักเข้าไปแม่งถือปืนเล็งรอแล้วอะไอเวน มึงนี่เตรียมกันมานี่หว่า เฮ้ยหลัง โอ้ปืนยูซี่
ไอแครี่แน่เลย
โอ้โหเอ้ย
เด้งรอด
โอ้สบายละ
น้าก็รู้จักไม่ใช่เหรอ
รู้จักตอนไหน
ไอเดย์อ่ะ
ไม่ใช่พี่เคยไปเล่นกับเขาตอนไหนเราต้องระลึกชาติหน่อยเพราะว่าเขาเปลี่ยนชื่อปะ
สวัสดีครับ
อืม
เขาไม่ได้ใช้ชื่อเก่าเอ้าเดี๋ยวบุ๊กแล้วยาไม่มีพี่เหรอ
ไม่มี
โอ้โหขอบใจมากน้อง เฮ้ยมีคน อ้าวบอทหรือคนวะ
มาคนร่อนคนร่อนคนร่อนบน ร้อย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 เก้าห้า195คนร่อน
195 คนล่อน
เห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาไหม
เฮ้ยยูซี่ว่ะบุ๊ก
ใช่ยูซี่แน่นอน
ยูซี่บุ๊ก
หมีมันอยู่
ไปไหนแล้วบุ๊กมันไปไหนล่ะ
เฮ้ย
ใช่ไหมพี่จะได้ทำประตู
มันค้างบนอากาศนะ
เอ้า
มันหลุดเดี๋ยวสักพักมันก็จะเด้งลงมา น่าจะหลุด
เฮ้ยบุ๊กมันค้างว่ะ
มันหลุดแน่นอนเดี๋ยวมันต้องเด้ง
ร่วง
ได้ยูซี่เฉย เออ
รวย รวยแล้ว
ได้ยูซี่เฉยแล้วของมันอะ
ตกนี่ไง
อ๋อ
ยูซี่ชัวร์ปะ
เอ้ยขอเล่นได้ไหมขอเล่นได้ปะ
ไปยูซี่คนเบาสองบอกนะเก็บเลย
แถวรวยรวยรวย
บอกแล้วว่ายูซี่พี่เห็นเฮ้ยมีชัดซีรถด้วยโอ้โหเกาะกระดูกเต็ม
อุ้ย มี
เฮ้ยเกาะลองกางเกงเหล็กกางเกงเหล็กเอาไปเลยไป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 ถือยูซี่
กอเหล็กก็ นะมีสองอันคนละอัน
เอา คนเบาไปเอาคนเบาไป
คนละอันคนละอัน
เออ มียาด้วยว่ะโอ้โหกระสุนยูซี่ไฟไปรวยอยู่ดีไม่ว่าดีว่ะเฮ้ยลาบลอยอันนี้ลาบเขาเรียกลาบที่มาของเขาว่าลาบลอยหรือเปล่า
ปินมา
ลอยมาให้เลย
เดี๋ยวมอบให้
เอาปืนไปเก็บก่อน
เอาปืนไปเก็บกันเดี๋ยวพี่
มีมอบละ
เฮ้ยขอเอายูซี่มาเล่นก่อนได้ไหม
มอบแล้ว น้ำไม่เด้งนะเล่นเลยก็ได้
เออ
อุ้ยยูซี่ไอ้เหี้ยยูซี่อยู่สามแยกเขียวล่างนะตัวเนี้ย
ทางเข้านะ อ่ะปุ๊บเข้า
เฮ้ย
เข้านะ
ไอ้เบสมันได้ยินเสียงหนีแล้วจ้า
เอาที่นอนมาด้วย
ไปก่อนนะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตัวเปล่า
ยังไม่ได้ไปย่อยยังไม่ได้ไปย่อยผ้าเลยอ่ะประเด็นไม่มีที่นอนให้หมีตอนนี้
น่า ไหวปะ
หมี
เดี๋ยวล่าง
มันตัวเปล่า
คือถ้าเราไปหมดนี่ไหวอยู่เด้
เฮ้ยลูกเปล่าที่ไหนนะลูกซองหนึ่งนัด
อ๋อเหรอ
วันนี้บ้านใครวะเนี่ย
แค่ที่นอนแค่
พี่วานน้องมันฟาร์มไม้มา
มีแค่ของตัวเองอ่ะ ไฟเอ้ยของบึ้มบัมบึ้มบัมอ่ะบึ้มบัมอ่ะน้องๆ
ผมเปิดออย
เขียวล่างกัดกันนัวเนียเลยครับผม
ผมขอ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปขอทำบ้านอะไรให้นี่ก่อนเดี๋ยวครบบ้านตรงนี้ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะวิ่งไปเลย
บ้านเสร็จก่อน
ถ้าน้าไปแถวเขียวล่างนั้นหนูบอกเลยว่าตั้งแต่สามแยกเขียวล่างอะไปจนถึงแถวแถวข้างเขียวล่างอะ
ไปซัดเขียวล่าง อือฮึ
ขอ5 นาที
ยังเดือด
ได้ได้ได้
บ้าน
รับทราบรับทราบ
เสร็จ
เนี่ยของทำรถก็มีแล้ว
บ้านเสร็จ
บุ๊กสวยงามบุ๊กดีมากทำดีมีปืนปะ
ลงคุยกันแล้ว
ข้างหน้าบุ๊กข้างหน้าวิ่งออกมาแล้วข้างหน้าวิ่งออกมาบุ๊ก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอา มันบล็อกผม
พี่บอย
เอ้า พี่ได้ยิงตัว
เขาบนเขา
โอเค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 
เขามันจะลงมาแล้ว
กำลังไปกำลังไปบีกำลังไปความช่วยเหลือกำลังไปถึง หน่วยกู้ภัยกำลังมาเขาไกลไหมบีพี่ไม่เห็นใครเลย
คนหลังบ้านเรานี่แหละ
ฮะ ไหนวะ ไหนอะบีแม่งหายไปเลยวะ อีเวน
มันได้เสียงยูซี่นะ
แล้วพี่ยิงตัวตรงถนนไปแล้วด้วยพี่ไม่ไปเก็บไปดูศพด้วย ตัวตรงถนนอะ ปล่อย แต่ว่าไม่น่ามีเกาะโดนนัดละ50ไม่มีแต่แหลมเต็มไปหมดเลยวะเฮ้ย
เฮ้ยข้างล่าง
นั่น
เอยิงแล้วเอยิงกับใครไม่รู้ เฮ้ยข้างหน้ามีคนอีกแล้ว
ไกลเกิน ไกลเกินดูสิโอ้โห
เฮ้ย
โอ้เนี่ย
อยู่ซี่1,000 เมตร
โมอยู่แล้วล่ะ
ผมยังไม่มีที่นอนนะครับ
เฮ้ยมีคนล่อนไฟบนหัว ตาย ตรงไหนกะลาเหรอ
นี่ตรง
ที่หินมันยิงบุกแล้ว
เรียบร้อย เอาปืนมาให้ได้
โอ้โหแต่ละคน ยิงปุ๊บ
ยิงยังไงวะเนี่ย เรียบร้อยไปละหนึ่งไปละหนึ่งหน่วย
แต่ละ
โอ้นายทหาร
เฮ้ยมันชุบ
นายทหารนายทหารนายทหาร
มันหน่วงมากเลยมันยิงไม่โดน
ไม่ใช่อะไรหรอก พอผมยิงปุ๊บข้างหลังยิงตามผมแลกทันทีเลย
มอบที่นอนให้เพื่อนเลยพี่
พี่เห็นละ
อุ๊ยอ้าวโอซี่
โอ้โหไกล
ตัวยิงเข้าหัวทั้งสองนัด
ชุเหล็กชุเหล็กชุเหล็กพี่ชุเหล็กชุเหล็ก
เอ็นไปหาเอ็น เจ็บเจ็บ
เจ็บ มันเจ็บ
เอ็มเหมือน มัน ชุบเพื่อน
โดนอีกสองนัดโดนอีกสองนัด
กดชุบมั้งนะ
โอ้ยโดนแล้ว
สวย ชุบอีก ไปตาม
สองชุบเลย
ตาม ไม่เป็นไรเอ
หลังพี่มันลุกมาตัวหนึ่งเลย
สวย
อีกเล็กนึง
หลังพี่ไฟนี่ดีไหม
ตาย แตกยูซี่กระบอกครับ
สวย
ข้างหลังบีมั้ย อุ้ย
ใช่
รวย
นาชุบเอก่อนนาชุบเอก่อนนะ
เฮ้ยไม่ทันโทษเอ มัวแต่หิวพี่
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เก็บของเอให้หน่อย
อุ้ยการ์ด
ไม่ผม
ก่อเหล็กด้วย
ไม่ผมตกใจเลยเมื่อกี้มันเข้ามาหลังได้ไง
ก่อเหล็กก่อเหล็ก
ใช่มันวิ่งเข้ามาอย่างใกล้เลย
สนุก
ใช่
ลืมบอกสนุก
หิว ความหิวเป็นเหตุนะครับ
เกมอีกแล้วนะระวัง
สนุกเลย <laughs> เออดีแล้วดีแล้วพอสนุกก็ดี
เรียบร้อยเลยผม
หมุนหมุนกล่องกลางให้หน่อยได้ป่ะเดี๋ยวพี่จะวางอาวุธติดตลิดติดกันเออไม่ใช่ตลิดโอเค วิ
โอ้เอ้า
ตัวเปล่าตัวเปล่าพี่ตัวเปล่า
ตรงไหน
ตัวเปล่าตัวเปล่า
ไม่เอตัวตรงไหนเจอละ
หน้าบ้านนี่ข้างบ้าน
ตาย
สวย
เอาปืนมาอีกกระบอก
ตายไป มันบินเข้าหลังตลอดเลย
เออดีละไอตัวเดียวที่พี่ยิงตายกลางอากาศอะ ตัวนี้
เอาปืนมาให้เล่น
ไม่เข็ดไม่ลาเว้ย
ไม่เข็ดไม่ลาบไม่เข็ดไม่ลาบเอาไปอีกดอก เฮ้ยหลังพี่
เก็บ
ที่ปลายเตาเนี่ย ปลาย60
ใครวะ
เก็บ
ไม่ดอนน่ะชูดหมดอะครับ โทษนะครับ
หลัง ในเยอะ ไปมีเป็นพันและทำโลก
มีคนขับรถด้วย
ผ่านบ้านเราเหรอ
เออ
ใช่รถคาร์ฟด้วย
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาท่าเรือ
เออ
โอ้ ใครอยู่หลังบ้านเนี่ย
เดี๋ยวพี่ไปเช็คให้ดูแลเฮ้ยนะ
วิ
ฮะ
มาล้อมบ้านเราสองตัว
เออเออ
ยิงเข้าที 16เอง
เฮ้ยเออมันยิงหลายคนเลย
แค่ปืนออกไป จัดเต็มแบบ
มันลงรถยิงมันลงรถยิง
สามตัวเลย
มันลงรถยิง
เล่นในบ้านดีกว่าไม่เสียของไง
เออ
ต้องเปิดประตูยิงแล้วมั้งไง
มันอยู่รอบบ้านเหรอ
จ้ะ
ชิบหายแล้วไฟ
มันไม่มีจุดยิงเลย
มันไปยิงกันตรงนู้นมันวิ่งออกไปยิงตรงท่าเรือ ยิงไอ้พวกรถ
อ๋อ
ไปยิงกับพวกรถมันออกไปยิงกับพวกรถ
เดี๋ยวพี่รื้อให้
มันออกมาหมดแล้วมันวิ่งออกไปหมดแล้วมันวิ่งกลับไปหมดแล้ว
เมื่อกี้บ้านนี้มันนับเป็นไฮเลยมาเลดบ้านนี้
เฮ้ยมันไปไล่รถเว้ยมันไปไล่รถไฟเข้าหลังได้
ผมมาตัวเปล่ามีปืนอยู่กระบอกหนึ่งไง
รถขับหนีไปแล้วรถขับหนีไปแล้ว รถขับหนีไปแล้ว
มันไปทางไหนนะทางบล็อก
ทั้งที่เรายิงเมื่อกี้ทั้งที่เราบอกเมื่อกี้เลย
สองตัวเองนะ
เออสองตัวรถขับหนีไปแล้ว ไอ้สองตัววิ่งกลับมาสองตัวยังวิ่งกลับมาอยู่ อ่ะเสร็จกูแน่มึง ไอ้เชี่ยไม่ตาย ตายหนึ่ง
เก็บ นะรถ
ตายสอง ลงรถแล้วลงรถแล้วลงรถแล้ว
รถ ลงรถลงรถลง
รถจะแตกรถจะแตก กระสุนปืนพี่หมดว่ะกระสุนปืนพี่หมดเอ้ยมันกดชุบ ไอ้เชี่ยจะตาย
นะทิ้งกระสุนให้
ไม่ทัน
ล่วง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 
ลงแล้วลงแล้วซ้ำตาย
ผมเอามีดฟัน
ตายหมดฟาร์มาสโอ้โหชุดเหล็ก
เพื่อนดึงนะ
รถยังอยู่นะรถยังอยู่นะ
รถมันเจ็บมาก
โอ้เพิ่มเพื่อนเฉยเลย
รถยังอยู่นะรถยังอยู่นะบอกก่อนนะ
เดี๋ยวไปวิ่ง
ชุดเหล็กใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คุ้มเลย
ไปรถมา รถมีปืนโอเค เดี๋ยวผมวิ่งไปถอดน้ำมันที่ทิ้งน้ำมัน
เอ้า อ๋อ เอ้าหลุดชุบเฉยเอาไฟหลุดชุบดิ
หนีละรถหนีละชุดเหล็ก
เฮ้ยเพื่อนยิงหลังก่อนเพื่อน
มาแล้วมาแล้ว
ผมไม่มีกระสุนนี่
ยิงหลัง
ตาย ชุบเลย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  กระสุนพี่มี
บ้านใกล้เรือนเคียงไม่แม่งอัพไฮเลยว่ะ ข้างบ้านเรา
ผิดแล้วมาผิดแล้ว เอ้ยยิงอีกแล้ว
ไม่อยู่
เอ้ย
001เหรอ
มันไอ้นี่ข้างบนยิงเอาอะ
เลข39นะ
ตาย
วิเจ็บเจ็บ
ตายมันตายมันตาย
เดี๋ยวจะเอาบันไดไปแปะขึ้นดีกว่า
เออนี่ไงพี่ อยู่บนนี้ดูให้
ผ่านประตูเลยแค่ยืนที เอากระสุนไปน้อย
ขึ้นมาละขึ้นมาอีกละ
สอง
ตาย
ไม่อยู่นี่ว่ะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
มาขึ้นเลยก็ได้
เพื่อนแตก
มันตายแล้ว
ผม
เฮ้ย ตกใจหมด
เพื่อนกระโดดเข้ามาได้
ครับผม
เพื่อนมันกระโดดออกไปแล้ว
อุ๊ย
น้ำกระโดดออกไป ที่นอน
เข้าบ้านปิดประตู
หมดแล้วแม่งรื้อโต๊ะช่างทิ้งหมดแล้ว
เรียบ โกรธ ก็สรุปก็ตามนั้นทุกคนเขาก็รื้อของอัพไฮแล้วก็รื้อของทิ้งหมดเลยนะ น่าจะไม่ได้อยู่ต่อละเดี๋ยวก็ต้องรอให้เขาให้ไฮมันย่อยไปนะทุกคน ยังไงก็ต้องเอาบ้านนี้ออกก่อนนะเพราะว่าผมจะขยายบ้านไงมันก็ต้อง เอาบ้านข้างนี้แหละเขาติดกับบ้านผมเลยอ่ะ ศัตรูคู่แค้นบ้านติดกันนะ โอเคก็ตามนั้นทุกคน น่าจะไปแล้วเดี๋ยวก็รอให้ไฮมันย่อยเอาเราค่อยขยายบ้านอีกทีแล้วกัน
รถน้ารถมา
โอเคโอเคโอเค คันเดิมหรือเปล่าอ่ะคันเดิม
ใช่ใช่
คันเดิม
เอ๊ะ
คันเดิมเลย ไม่จอดด้วยไปเลย
วงเข็ดเด็
เกือบตายอ่ะถ้าเป็นยูซี่ตายอ่ะดีว่าเป็นคนเบาอ่ะโดนนัดละ13มาใส่ก่อเหล็กไง
ไปไปนะไปปะ
ไปไหนอ่ะมาแล้ว
แอดดอปตก
ไปกลับไอ้นั่นวิ่งกลับไอ้นั่นขับกลับแน่
ท่าอากาศยาน
แต่ยิงมันไม่ตายอยู่ดีอ่ะยิงมันทำอะไรไม่ได้วะ ไปเถอะ วิ่ง เราจะไม่ตายเพราะโดนยิงหรอกเชื่อพี่ปะ
เอห้อง
หลบมุมดีๆเลยอะ
การ์ดการ์ดอะไรดอกมั่งมาวะ
อะไรนะพี่
ห้องการ์ดมีของวะมีการ์ดปาร์คกับปะ
ไม่มี ไม่มี ผมดูแล้วเลยไม่มี
ใช่ปะแก้สองคนเหมือนเดิม
พี่บอกให้พี่เห็น
เออเออเออ
มันยิงกันมันยิงกันมันยิงกันตรงนู้นตรงข้างนอกเลยพี่เห็นละพี่เห็นละวิ่งอยู่
นู่นเลย
มาสองตัวแล้ว
ปล่อยมันดีดีแล้วดีแล้วดีแล้วยื้อเวลาไปไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
โอ้รถถังยิงผมเจ็บเจ็บเลย
เพื่อนถอยมาประมาณนิดนึงอ่ะเราค่อยกระโดดเว้ยถ้าไปอยู่ใกล้ๆมันจะโดน
เอหน้ามา
ถอยออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์เลยอ่ะ
ทันทันทัน
พี่ต้องยิงให้เลยพี่ต้องยิงรถถังให้เลยอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวพี่ยิงรถถังให้เลย
เอมันไปอยู่ห้องเล็กแล้วนะมันอยู่ ห้องห้องเล็ก
เนี่ย พี่ไฟอยู่หน้าพี่อยู่หน้าพี่อยู่หน้าพี่
เฮ้ย
อยู่หน้าพี่เลย
ดวง
นี่แหละ
เอมอยู่ตรงห้องเอนะ คือฟาร์มาสด้วย
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ตายยิงได้ไหมนะมันยืนฟรีเลยอะ
เฮ้ย เอห้องขวาเอ
หลังห้องตรงเออะ
รถถัง
ทั้งหน้าทั้งหลังเลยสองตัวตรงเอ
เจ็บเจ็บ
เอเอาให้อยู่สวยเอสวยสวย
เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งเอ
พี่ออกนอกระยะมากไม่ได้รถถังแม่งเก็บพี่
นะนะนะมีคนวิ่งมา airdrop
เอ้ยมีคนอยู่ตรงแอร์ ตาย
นะรอให้หน่อยแอร์เปิดเลย
โอเคโอเค
รอรอเติมหนึ่งผมวิ่งไปเก็บเลย
โอเคไป ไปขึ้น
งานเพื่อน
เออเออโกดังมีโกดังมี
ไปไหมไม่ต้องสนไปไปขึ้นขึ้น
เอง
สองตัวไฟตรงเครื่องบิน
โอเคเพื่อนวิ่งยาว
เอต้องอ้อมเอต้องอ้อม
เอรูดได้หมดนะ
เอรูดได้ปะ พี่ซ้อน
กำลังไป
วิ
ยิงบอทแล้วยิงบอทแล้วผมยิงบอทไปแล้ว
พี่อ้อมอยู่
ล่วงหนึ่ง
ไป
ล่วงสอง ปืนดีแล้วเพื่อน
มันมีแค่สองตัวไง
มีอีก
ได้
ยังไม่หมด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 ฮัลโหลยังไม่หมดมาวิ่งอยู่
อูซี่เอ้ยมีเหรียญ 30
เพื่อนร่วมทีมล้มแล้ว
ร่วงร่วงร่วง
เพื่อนชุบเพื่อนชุบให้หน่อย
เฮ้ย โอเค ไปดึง เดี๋ยวพี่ดูโซซ้อนให้ ตาย
ได้บ้องมาได้บ้องมาหนึ่งบ้อง
สวย
ปืนหักนี้ละ
ได้เอเคดำแล้วก็อูซี่แค่นี้แล้วก็
เออดีดีกลับกลับกลับได้อะไรก็ช่างถือว่าดีหมดไปกลับ ออกทางข้างหลังเลยอย่าให้รถถังมันยิงเราได้นะออกข้างหลังเลยถอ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 ยอย่าให้รถถังมันยิงติดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆแล้วออกข้างนอกระยะก่อนเราค่อยวิ่งไม่งั้นถ้าโดนรถถังมาสักคนหนึ่งแม่งเรามีสิทธิ์ไปหมดเลยทั้งแผงเอวิ่งเข้ามุมเติมเลือด หักเข้าไปตรงมุมเติมเลือดก็ได้มีเลือดปะ
ยังมีคนอยู่ในนั้นนะไงไอ้ตรงห้อง
เออเออช่างคนไปก่อน
หน้าโกดังหน้าโกดังไงมันอยู่หน้าโกดังเลย
เดี๋ยวมันต้องออกมาอย่าเราอย่าไปโดนไอ้รถถังไงให้มันไปโดนรถถังยิงแทน เราออกมานอกเลย
มันอยู่หน้าโกดังเลย
เออ ออกมาข้างนอกเลย
นะเขาตามผมมาสามตัว
เออดีไปเลยไปเลยไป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 เราไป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 เอเอวิ่งมาเอวิ่งมา
ปล่อยผมเลยปล่อยผมเลย
เอวิ่งมาทางพี่เอวิ่งมา
ปล่อยผมเลยปล่อยผม
เดี๋ยวพี่จะสอนให้ โอ้โหยูซี่ว่ะ พี่วิ่งอยู่เอสองคน
เพื่อน
สวยเอ
ไหวพี่ไหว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 
เพื่อนเองนั่งไว้
ผมวิ่งเรื่อย
เดี๋ยวยิงกดไกลๆเอา
ๆไม่กดด้วยกระสุนผมมีน้อยเหลือ60เองไง
โดนไปนะ โดนนะ ขึ้นกดชุบกันใหญ่เลยนะ
เฮ้ยกระสุนพี่หมดกระสุนพี่หมดชิบหายลืมดู
น้าต้องมาเอาที่ผมแล้วแหละ
อืม
โอ้อยู่ไกลเลยผมอยู่ที่คน
อืม
นะ
เดียวเนี่ย
มีปะ ไป
เอยับ
เอสวยแล้ว
เอหลังอีกหนึ่ง
โอ้โหเอไหวปะวะ
ไหวไหวไหวผมช่วยกดให้อยู่ ร่วง
สวยเอสวยเอยื้อไว้เอ เอาชุบเลยเหรอ เออเอาให้หมดไหนๆก็มาแล้วเอาให้หมด เออ <laughs> ไหนๆก็นั่นแล้ว
จะทิ้งผมไว้คนเดียวเลย
ไหนๆมันไม่เอาแล้วก็
ไหนๆก็มาแล้วใช่ไหมเอให้ไม่สุดซอยสุดทางไปดิ
ใช่ต้องเอาหน่อยแล้ว
<laughs> เราเพื่อนสรุปเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนโดนแดก
ต้องเอาหน่อยแล้วพี่ต้องเอาหน่อยแล้ว
กลับไปช่วยเพื่อนก่อนกลับไปดูเพื่อนไป
ผมวิ่งกลับมาหาเลย
เออไปเรางั้น เราไปกันเป็นหมู่คณะเหมือนเดิม
ไหนๆมันก็เอาแล้วก็เลยต้องเอาเลย
อืมเลยตามเลยวะแต่ไม่ดูกระสุนตัวเองเลยพี่เนี่ย ตู้เสื้อผ้าเต็มอีกแล้วเหรอเนี่ย วางอีกตู้ดีไหมเนี่ย
เอาเอง
กึ่งกึ่งกึ่งเก็บไว้ด้วยกึ่งเอาไว้ยิงเล่นเนี่ย
อืม
เอดับใส่
ของเต็มบ้านอีกแล้วเออรอบงวดนี้รวยว่ะ แต่กระสุนหมดอีกแล้วต้องค้าใหม่ปะเนี่ย แบ่งกระสุนให้พี่บ้างเด เฮ้ยเจอคน
ที่ไหนพี่
เจอคน
นะ
ขับรถหนีไปแล้วขับรถหนีไปแล้ว มาพี่ขึ้นรถกับมันมาด้วยวะ พี่ขึ้นรถมาด้วยวะ
รถเคยตื้นนะที่ถอดน้ำมัน
ดึง น้ำมันดึงแล้ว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 
นะ เอารถไปใช้ต่อ
มึงลงมามึงตายอ่ะ
ที่
<laughs> เอาไงอะทีเนี้ย เอาไงอะ จะเอายังไงไปบักดิเดี๋ยวพี่ทำให้พี่ทำได้พี่ทำได้ สวย โอ้โหปืนมันเบาลูกซองมาดิเฮ้ยมีสามเฮ้ยยาเฮ้ยระเบิดโอ้โหของเยอะนี่หว่า
นะเดี๋ยวขับรถไปหน้าบอมนะเดี๋ยวผมไปเช็คบอมก่อน
เออไปเช็คเลยเดี๋ยวพี่เคลียร์ของแล้วพี่ไป
ขอกระสุนลูกซองได้ป่ะนะ
ได้ เนี่ยเรือซ้าย
มีอะไรให้ทำ
ใคร
บุกบุกเลย
อ๋อ ห้องฟ้าว่ะตรงฝั่งซ้าย
ไม่มีชื่อพี่ LOU
อาจจะตัวนอนหรือเปล่า เออ ไปดูกัน ถ้าเข้ามาขนาดนี้แล้วชื่อขึ้นนี่แม่งต้องอยู่หลังๆเลยนะ หลังจัดเลยอะ
ใช่
อาจจะเป็นนอนท้ายเกาะไม่แน่นะกล่องนี้ก่อน โอ้ได้เครื่องกัน
สวย
เอาไปตั้งหน้าบ้าน
<laughs> เออ
มีใครอยากใช้ ตรงน้าขึ้นใช่ไหม
LU อะขึ้นตรงพี่อะ
แสดง
ฝั่งผมไม่ขึ้นนะฝั่งผมไม่ขึ้นนะ
ตรง A ไม่ขึ้นเหรอ
อยู่จุดผมขึ้นเนี่ย
เนี่ยนะแสดงว่าประมาณเนี่ย
มันอยู่ฝั่งซ้ายอะหาเป็นวงกลมอะ รอบๆรัศมีตรงที่พี่มาก็ เดี๋ยวพี่ล่อนขึ้นดูข้างบนให้แล้วกัน
มันต้องเจอ
อ๋อมันอยู่แถวห้องนี้เหรอวะเนี่ยพี่พอจะนึกออกทีหนึ่งว่ะไอ้โกดังตรงเพื่อนอะข้างในมุมในสุดอะไปดูมายัง
ไม่รู้เลยผมกำลังมาดูอยู่เลย
เนี่ยไม่มีใช่ป่ะ
ไม่มี
โอเค
ครับผม อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจ้บนหลังคาบนหลังคา
โอเค นอนอยู่พี่เห็นละไงตามแถวๆที่พี่มาร์คเป๊ะ <laughs> เฮ้ยมันยังไม่ออกมันยังไม่ออก
ยังไม่รู้ตัว
เฮ้ยไม่มีบัตรโหยมีแค่บัตรเขียว ไม่ค่อยมีอะไรมากเลยว่ะแต่ไม่เป็นไรสำเร็จเรื่อง การเอาชนะ ใจตัวเอง <laughs> ไปเถอะ
สุดยอดพี่สุดยอด
ดีต้องดีที่มึงไม่ขยับพูดอย่างนี้ดีกว่าถ้าขยับมันก็เคลื่อน ปะ เรือพังไปแล้วมั้งเนี่ยพี่ว่า
ใช่
ว่ายน้ำกลับเลย
เดี๋ยวกลับถึงบ้านก็แวะไปดูหน่อยก็ได้ เปิดป้อมอะไรก็ว่าไป
เดี๋ยวผมจะเปิดช่อง
โอ้ชื่อขึ้นเต็มเลย
คือน้ำมันไม่มีว่ะ
เอ้ยได้ยินเสียงเท้าด้วยเมื่อกี้นี้อุ้ยคนหน้าประตู
ว่ามีคน
หลัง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 
อุ้ยผมเด้ง
สองคนสองคนสองคน
ไป ผมเด้งไปแล้ว
เออเออ
ไอแอมเด้ง
เจ็บ
มีสี่กระบอกกับสับมันเลย บอกเลย
ถอยไปถอยได้ถอยไป ถอยไปแล้ว
ดาเมจไม่ขึ้นตั้งหลายนัดเด็ก
เออเลขไม่ขึ้นพี่เลขไม่ขึ้นเหมือนกัน
ผมแทงให้นะ
โอ้ขวานขวานใหญ่
เนี่ย
เขาถอยยับเลยว่ะเขาถอยยับเลยว่ะ ไปเลย
เอาตามบ้านหรือเปล่า
อ้อมไปทางขวาเพื่อน
สวย
อุ๊ยผมโดนทีนะโหเกือบตาย
เฮ้ย
กี่ตัวนะ
ยูซี่ ตัวเดียว
มันต้องมีการ์ดม่วงนี่
บั๊กนั่นแหละอยู่ดีเลือดผมหายหวบไปเลย
ของเต็มอีกละ มันแหลกหรือเปล่า
ขากลับน้ำมันจะพอก็วะ
พี่ยังเหลืออีก100เฮ้ยคน
เป็นคนคนคน นี่มันนอนหมอบตรงนี้ข้างทางหนึ่งคน ตรงนี้หนึ่งคนข้างหลังหนึ่งคน
โอเค
นะตรงนี้ข้างหลังนี่มันนอนอยู่นี่
เออ
เห็นแล้ว
ค่า300กว่า
แอนดี้บอกว่า
ค่า
QB มาแล้วอะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
300กว่าเลย
ไป
ดวงดีเกินขับรถจี้ มีน้ำมันนั่งเยอะปะ
อ๋อบ้าน บ้านอาวุธนี่นาย
มีน้ำมันกลับแล้ว
บ้านอาวุธด้านบ้านอาวุธ
บ้านปืนบ้านปืน
อ๋อ
นี่เลย ของเยอะจัดเลยปืนเลย
QB จริงด้วยเย้มันยิง QB โชว์อะนะ
มันขิงว่ะ
อย่างน้อยก็มีน้ำมันกลับปะ
อืม
นี่ M24 ด้วยไงเล่า
ดูมันดูมันดูมันเอาเอาเอา
ยิงใหญ่ยิงใหญ่อ่ะยิงใหญ่
โอ
ไปดีกว่าพ้วกเราไป
เออกลับเถอะ
แสนดีบ้านมันอยู่ข้างหลังมึงเนี่ยมึงยิงอะไรเยอะแยะเนี่ยเนี่ยบ้านคนเนี่ยเห็นไหมนะ
เออจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
ระวังบ้านคนข้างหลังนะ อ๋อไม่ต้องต่อหัวก็ได้กดปีนปีนเอาอะนะ
เออ
โอ้เกือบทิ่มน้ำ
โอ้โห
ปึ้ม
นี่ไงยูซี่
อ่ะ
โอ้โห QV อ่ะ
อ่ะอ่ะ
โอ้โหกระซองโอ้โห โอ้โหกระสุน
อ้าวทำไมกูขึ้นไม่ได้คนเดียวอะ
กระสุนโคตรเยอะ
แต่มีชื่อขึ้นสองตัวนะเนี่ย
นะมันนอนบนหลังคาบ้านแล้วครับ
หลังคาบ้านเรานะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันคานอยู่บนหลังคาบ้านเราเห็นว่าวะ
นั่นไง
เออ
นั่นไง นั่นไงโชว์ให้โลกรู้
เออ มาซ้ำมาซ้ำมาซ้ำ
นี่ไง
เออ
นี่ไง
เอามาเอามาได้เย็น
นี่ไง นี่ไง
เดี๋ยวใครจะไปไหนบ้างเดี๋ยวผมขับรถไป
<laughs> แล้วแบบ มารอให้ยิงที่บ้านพอดีเลยนะเหมือนรู้ ครับก็หลังจากผมได้ของมาเต็มบ้านแล้วทุกคนได้ปืนมาวันแรกได้ปืนหนักเลยได้ QPZ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ไม่ได้เฝ้าบ้านไงทุกคนเซิร์ฟเนี้ยเพราะว่า มันมีเซิร์ฟหลักที่ผมลงพวกผมลงกันอยู่ด้วยอ่ะอันนี้มาลงแบบเพราะว่าเซิร์ฟนั้นมันเงียบแล้วไงก็เลยมาลงเล่นๆนะ ก็เลยต้องเฝ้าบ้านนู้นด้วยบ้านนี้ก็เลยไม่มีคนเฝ้านะปล่อยทิ้งไว้กะว่ามาอีกวันหนึ่งเงี้ยถ้ายังอยู่อ่ะก็จะเล่นต่ออะไรประมาณนั้นนะแต่ว่า ก็ ไปตามคาดอะทุกคนโดน raid นะ มาอีกวันหนึ่ง บ้านเนี้ย ก็เลยไม่ได้ทำคลิปต่อจากเซิร์ฟนี้ทุกคนเพราะว่าบ้านแตกแล้วทุกคน ก็ได้แค่นี้นะทุกคนมาได้แค่นี้จริงๆลงมาวันเดียวนะ ก็ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์ทุกคนกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผมก็กลับมาทำคลิปกันเหมือนเดิมนะ ก็ยังทำต่อไปเรื่อยๆทุกคน จนกว่า เกมมันจะพังหรือผมจะย้ายเกมหรือเปล่าหรือผมไม่รู้ว่ะก็ยังทำไปเรื่อยๆอ่ะ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้แหละครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย